เดี๋ยววันนี้นะคะที่จะพาไปดูภาพบรรยากาศย้อนหลังนะคะ ที่เราส่งมอบแทรกเตอร์ M135X ไปแล้วนะคะ เราก็ได้มาส่งมอบรถนะคะ ที่โรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองนะคะ ตอนนี้ทางช่างของคูโบต้านะคะ ก็กำลังแนะนำส่งมอบสินค้านะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับติ๊กนะคะคูโบต้าปิติสกลนครค่ะ วันนี้ค่ะติ๊กจะพามาดูบรรยากาศส่งมอบรถแทรกเตอร์ M135 นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาส่งมอบรถนะคะ ที่โรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองนะคะอำเภอกุสุมานนะคะ เราก็มาส่งมีดีลส่งนะคะกำหนดส่ง 5 คันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาส่งเพิ่มเติมอีก 2 คันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เราได้ส่งมอบไปแล้ว 3 คันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านหลังนะคะว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางช่างของคูโบต้านะคะ ก็กำลังแนะนำส่งมอบสินค้านะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่ของทางโรงงานนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ว้าว อลังการไหมคะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะที่จะพาไปดูภาพบรรยากาศย้อนหลังนะคะ ที่เราส่งมอบแทรกเตอร์ M135X ไปแล้วนะคะจำนวน 3 คันนะคะ ตามไปชมกับติ๊กได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้นะคะ บรรยากาศการส่งมอบรถแทรกเตอร์ M135 ของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสนใจนะคะที่อยากจะได้รถแทรกเตอร์นะคะ รถสินค้าคูโบต้ารถเกี่ยว รถขุด รถดำนานะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเราได้นะคะคูโบต้าปิติสกลนครทุกสาขานะคะ สามารถโทรได้นะคะ 081-397-7256 นะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์สำนักงานใหญ่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ แล้วก็สาขาสกลนครนะคะ 061-027-8999 นะคะ หรือว่าติดต่อได้ผ่านช่องทางไลน์นะคะ Facebook นะคะ TikTok นะคะ YouTube ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่คูโบต้าปิติสกลนครค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ติ๊กก็จะขอฝากเบอร์ไว้ด้วยนะคะสำหรับเบอร์เซลติ๊กนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ 063-494-6551 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ติ๊กก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ